เบิ่งปู เจ้าสิเออปู
สวัสดีพี่น้อง นี่ปลาสลิดกับปลาช่อนครับ นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ๆ นี่ นี่ปลาช่อนครับ เพิ่นได้ปลามาจากที่นา นาเพิ่นเอง มันไป เพิ่นถืกลอบเนาะ ถืกลอบถืกตรงนำ ปลาเพิ่นนี่ เพิ่นเอาขี้มันออก เอาขี้มันออก แม่สมบูรณ์ เพิ่นได้ปลาที่มาแกง นี่คนสิมาซื้อปลาครับ นี่ เพิ่นมาขอส่วนแบ่งปลา เพิ่นได้ปลาหลาย เพิ่นก็มาซื้อ เพิ่นสิขายกิโลเท่าไหร่เนาะครับ
ส่ำนี้ขายมันกิโล 25 30 ติ
โอ้ 25 ถึง 30 เนาะ โอ้ ปลางามๆ ครับ
ขายแพง
ปลานั่นเขาเอิ้นปลาหยัง ปลาสลิดเนาะ
แม่น
ตัวนั้นปลาช่อนเนาะ
แม่น
ก็สิจังซั่นตั๊ว
โอ้ เอาขี้ออก เอาเกล็ดออก อันนี้เฮ็ดจังไดเอา อันนี้ต้มหรือแกง
สิปิ้ง
โอ้ ปิ้ง ปิ้งให้แซ่บๆ เด้อ ให้พี่น้องกินนำเด้อนี่